กระทรวงการต่างประเทศออกมาแถลงความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนไทยทั้ง 7 คนนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะยังได้ปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่าศาลกัมพูชานัดพิพากษาคนไทยทั้ง 7 คนในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ โดยบอกว่าจนถึงขณะนี้นะคะศาลนั้นยังไม่ได้นัดวันพิพากษาหรือว่าไต่สวนเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น ขณะที่สภาทนายความของกัมพูชาไม่ยินยอมให้เปลี่ยนตัวทนายความค่ะ นายธานีทองภักดี อธิบดีกรมสารนิเทศ และเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะ เปิดเผยค่ะว่า สภาทนายความกัมพูชาไม่อนุญาตให้คณะที่ปรึกษาทางการกฎหมายของเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติ ที่นำโดยนายการุณสายงามทำหน้าที่เป็นทนายความให้กับคนไทยบางคน ในกลุ่มของคนไทยทั้ง 7 คนที่ถูกดำเนินคดีในศาลกัมพูชา โดยสภาทนายความกัมพูชาอ้างว่าเบื้องต้นทางกลุ่มคนไทย เพียงแค่ขอให้คณะที่ปรึกษาทางกฎหมายเข้าไปมีส่วนร่วมกับทนายความชาวกัมพูชา ไม่ได้ขอเปลี่ยนตัวทนายความ อย่างไรก็ตามนะคะ คาดว่าในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
เติบโตทั้ง
นายการุณแล้วก็คณะนั้นจะได้พบกับนายวีระสมความคิดที่ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำค่ะ
ร่างกายทั้งด้านการเพศนั้นกลับมาดี
สำหรับนายวีระที่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวเพียงคนเดียวนั้นนายธานีบอกครับว่าทนายความกำลังหารือกับนายวีระว่าจะยื่นอุทธรณ์ฎีกาสูงสุดต่อศาลกัมพูชาหรือไม่ซึ่งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวนายวีระส่วนกรณีที่มีข่าวว่าศาลกัมพูชาได้นัดพิพากษาคดีของคนไทยทั้ง7คนในวันที่1กุมภาพันธ์นี้นั้นนายธานีบอกครับว่าจนถึงขณะนี้ศาลกัมพูชาก็ยังไม่ได้นัดไต่สวนเพิ่มเติมหรือนัดวันพิพากษาคดีใดๆทั้งสิ้นจึงต้องรอความชัดเจนต่อไป
นักโทษกัมพูชาที่ฝ่ายในชั้นนี้ก็ขอเรียนยืนยันอีกครั้งว่าในส่วนของศาลเอง ก็ยังไม่ได้มี การแจ้งชัดเจนว่าจะมีการไต่สวนเพิ่มเติม หรือจะพิจารณาคดีพิพากษาคดีเมื่อใดนะครับ ซึ่งเราก็หวังว่า น่าจะ เป็นในโอกาสแรกนะครับ เพื่อที่ทั้ง 7 คนจะได้สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ครับ
อธิบดีกรมสารนิเทศยังปฏิเสธด้วยนะคะว่าการที่ทางการไทยโอนตัวนักโทษกัมพูชากลับประเทศไปนั้น ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับกระบวนการช่วยเหลือคนไทยทั้ง 7 คน แต่ว่าได้ดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้ว ตามสนธิสัญญาโอนตัวนักโทษระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ